ทีนี้การจะดึงจาก Database ได้นะ เราจะต้องใช้เครื่องมือตัวหนึ่งเป็นตัวช่วย เรียกว่า J D B C Template นะ เอาไว้ติดต่อกับ Database เขียนโค้ดง่ายขึ้น มาเรามาดูกันทำยังไง เราไปที่ repo นะ ประกาศ constructor ขึ้นมาก่อน นี่ แล้วเรารับตัวแปร J D B C template มา นี่ ตัวนี้เป็น J D B C template ที่มาจาก dependency ตัว Spring J D B C Core นี่นะ โอเคอ่ะถ้าเราลืมเราปิดไปนะ เรากด Control แล้วก็กด Space Bar มันจะขึ้นมานี่เราคลิกปึ้งเลือก นี่ ก็จะ import มา ทีนี้เราก็ตั้งชื่อมันว่า J D B C template แล้วกัน J D B C template นี้นี่เนาะ แล้วเราก็ไปประกาศตัวแปรเป็น private ไว้ใช้ เอาชื่อเดียวกันแล้วกัน อ่ะ อ่า ลืมนะ ต้องเป็น type ก่อน type แล้วถึงชื่อตัวแปร อ่าผมตั้งคำว่า template ก็ได้ template เฉยๆ แล้วก็มา inject ตรงนี้ this template เท่ากับ J D B C template ทีนี้เรามาเขียนต่อกับ database กันเลย วิธีการก็คือเราจะดึงหมาทุกตัวเนาะต้องใช้คำสั่งนี้ template query for list อ่ะคืออะไรเดี๋ยวมาดู แล้วก็ใส่ S Q L statement ลงไปได้เลย เราพิมพ์แบบที่เราเคยเรียนจำได้ไหมตอน basic S Q L select star from แล้วก็ table เราไปดู table เราชื่ออะไรจำได้ไหม ชื่อ dog เนาะอ่าพอเราดึงจาก database ได้เสร็จเราเก็บใส่ตัวแปรอย่างนี้มัน return ค่าเป็นอะไรเรามาดู เราเอาเมาส์ไปจี้นะ จี้ที่ที่ method query for list นะ มันจะบอกว่า type ที่มัน return ออกมาเป็น list แล้วก็ map คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดู ผมอาจจะตั้งใส่ตัวแปรคำว่า result ก็ได้อ่าแล้วทีนี้ผมก็ return result ออกไปนี้ทีนี้ตัวนี้ผมก็จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น type นี้ อย่างนี้ โอเค ทีนี้ผมก็ต้องไปแก้ที่ service ด้วย เพราะว่า service ผมอะยัง return เป็น type นี้อยู่นะ ทีนี้ผมแก้อย่างนี้ แล้วก็จริงๆ ตรงเนี้ยถ้าเราประกาศตัวแปรแล้วเราไม่ได้ใช้เราใช้แค่ return ออกไป เราไม่จำเป็นต้องประกาศก็ได้นะ ก็ return อย่างนี้ได้เลยอ่าตรง repo ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่คิดว่าจะใช้ต่อนะ return แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็นี้ได้เลย โอเคนะ ทีนี้ไปที่ controller เราก็ต้องไปแก้ตรงนี้ด้วย ให้มัน return เป็น list จริงๆ แล้ว list อ่ะ การทำงานมันเป็น collection นะ เก็บคล้ายๆ array นะ แต่เดี๋ยวมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ อ่า list แล้วก็ต้องตามด้วยอย่างนี้ นี่เปิดปิด แต่ใช้เครื่องหมายเนี่ยมากกว่าน้อยกว่า โอเค เดี๋ยวผมขอตัดสลับมาเรื่องความแตกต่างกันระหว่าง list แล้วก็ array แล้วก็ collection นะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่ะ ทีเนี้ยผมก็มาถาม ChatGPT ให้นะ ทีเนี้ยเขาก็บอกมาว่า array อ่ะมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุดใน Java นะ เวลาเราจะใช้เราอาจจะต้องรู้ขนาดที่ชัดเจนนะ อย่างเช่นอันเนี้ยประกาศมาเป็นแบบ สาม ข้างในใช่ป่ะสามอัน มันใช้งานได้เร็วสุดเพราะว่ามันเป็น low level data structure นะ ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่รองรับ method สำหรับจัดการข้อมูลนะ ก็อย่างเช่น add ข้อมูลเข้าไปอย่างเงี้ย มันไม่มี method พวกนี้ใช้ อย่างเช่น add remove อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเขียนเอง แต่มันก็ทำได้แหละ ถ้าเราเขียน custom มันอะให้ใช้เมื่อต้องการ Array ขนาดตายตัวและต้องการ performance สูงสุด อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ list กันเขาบอกว่ามันจะยืดหยุ่นกว่า array หน่อยนะ เพราะว่าขนาดอ่ะมัน dynamic เลย มันสามารถเพิ่มลดได้นะ ไม่ต้องมานั่ง fix ทีนี้เขาบอกว่ามันมี method ช่วยจัดการข้อมูลอย่างเช่น method add แล้วก็ remove นะ แล้วก็ใช้ memory มากกว่า array นี่เขาบอกตัวอย่างก็จะใช้ประมาณนี้ทีนี้ collection มันคืออะไร จริงๆแล้ว collection เนี่ยมันเป็น super class ของ list นะ ก็คือมันเป็น interface หลักของ Java collection เลย มีหลายโครงสร้างนะ มี list มี set แล้วก็มี queue เนี่ย เขาบอกว่าใช้ collection ตรงๆ ไม่ได้ ต้องใช้ subclass ก็คือมันต้องใช้อย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยเป็น collection แล้วก็เป็น new subclass จริงๆนะมันไอตัว list เนี่ยมันก็ไปเรียก collection มาใช้เนี่ยแหละ ตารางเปรียบเทียบเขาบอกว่าขนาดเปลี่ยนได้นะ array เนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ list เปลี่ยนได้ collection เปลี่ยนได้ array ไม่รองรับ method add หรือ remove เขาบอกว่ารองรับ set หรือ queue ไหม array ไม่รองรับ list ไม่รองรับ collection รองรับเห็นไหม collection มันจะยืดหยุ่นกว่า list อีก แล้วก็ performance สูงสุด array เนี่ยเร็วสุด แล้วก็ list กับ collection นี่ปานกลาง ความใช้งานง่าย array ก็จะเขียนยากสุดนะ ถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มนู่นนี่นั่นต้อง custom แต่ถ้าเป็น list และเป็น collection อ่ะใช้ง่าย อันนี้ก็ใช้ไม่ยากแต่ว่าต้องเขียนเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ยืดหยุ่นสุด โอเคทีนี้เขาบอกว่าถ้าไม่แน่ใจอ่ะให้เราใช้เป็น list ไว้เลยอ่ะทีนี้ผมขอถามต่อนะ list เป็นการเรียก extend ตัว collection มาอีกทีหรือไม่ เขาก็บอกว่าใช่ เพราะว่า list เนี่ยเป็น sub interface ของ collection นะ สรุปง่ายๆก็คือ list มันก็คือ collection ประเภทหนึ่งนั่นแหละ เก็บข้อมูลแบบมีลำดับ นี่เขาบอกโครงสร้างของ list ใน Java จะเป็นแบบนี้ ตัว collection ก็จะไป extend iterable มาอีกทีนึง และตัว list ก็จะไป extend collection มาอีกทีนึง นี่เขาบอกว่าแปลว่า list มีทุกอย่างที่ collection มีบวกความสามารถเพิ่มเติม ก็อันนี้เป็นการเขียนแบบ โอ โอ พี นะที่เราทำทำกันนะ มันทำอย่างนี้ได้จำได้ไหม abstract แล้วก็ interface โอเค แล้วเขาบอกว่า list เพิ่มอะไรจาก collection บ้าง นอกจาก method ของ collection add remove size list ยังมี method พิเศษเพิ่มขึ้นมาเช่น get index ดึงข้อมูลตาม index set แก้ไขค่าข้อมูลตาม index index of หา index ในค่า list แล้วก็ตัวอย่างนะ นี่เขาบอกว่า collection ไม่มี get index ได้ ถ้าเรียกอย่างนี้ไม่ได้จะ error เพราะมันไม่มีใช้ ทีนี้เขาบอกว่า list ดึงข้อมูลตาม index ได้ สามารถใช้ตัวแปร list แล้วก็ dot get แล้วก็ใส่ index เข้าไปมันก็จะได้ข้อมูลออกมา เขาบอกสรุปแบบลื่นปื๊ดปื๊ดเป็นการสรุปตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ โอเค จบตัดกลับไปที่โค้ดใหม่ แล้วก็ข้างในใส่เป็น map แล้วก็เปิดปิดของ map อีกทีนึง แล้ว map เนี่ยมันจะเป็น key กับ value นะ key มันจะเป็น string อ่ะ แล้วก็ value ก็จะเป็นประเภท object นี่ อย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าทำไมมันถึงต้องใช้อย่างนี้เขาเราไม่ error แล้วใช่ไหมทีนี้เราลอง run ดู run ปุ๊บ run ไม่ขึ้นนะเห็นไหมบอกว่า application fail to start มันบอกว่า parameter ศูนย์ of constructor dog repository เนี่ยเขาบอกว่า require bean of type J D B C template อ่าเขาบอกว่ามันหาไม่เจอนะ มันหา bean ของตัว template เนี้ยไม่เจอที่เราพยายามจะไปเรียกใช้มันนะนะตัวเนี้ยทีเนี้ยมันต้องไปสร้างตัวหนึ่งก่อนเพื่อไปโหลด bean ให้มันนะ create instance ให้มัน ก่อนที่เราจะไปทำตรงนั้น เรามา setting ตัว application property ของเราก่อน เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียกใช้ตัว SQLite ถูกไหมเราต้องมา setting ตรงนี้ด้วย นี่ใช้คำสั่งนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ในโปรเจกต์เหมือนเดิมแหละ ไปก๊อปได้ ผมเก็บไฟล์ไว้ ไฟล์ตรงเนี้ยไว้ที่ drive C นะก็สังเกตนะ เวลาเราก๊อปมา slash มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นตัว back slash นะ เราต้องเปลี่ยนเป็น slash อย่างนี้ด้วย มันถึงจะหาเจอนะ โอเค save ทีนี้ save เสร็จ เดี๋ยวผมไปสร้างตัว bean มา inject J D B C template ก่อน ผมจะสร้างเป็นประเภท config นะ ผมก็ไปสร้างแพ็กเกจใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งที่ doc A P I นี่แหละ แล้วคลิกขวาและ new java package แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า config นะ แล้วผมจะสร้างคลาสที่ชื่อว่า database config นี่เนาะ แล้วผมก็จะใส่ annotation config ให้มัน configuration นี่ แล้วผมจะสร้าง method method หนึ่งเนาะเป็น public แล้วเป็นประเภท type data source ตั้งชื่อ method ว่า data source นี้นะ เปิดปิด เราสร้างตามนี้เลย แล้วก็ set driver class name เป็นชื่อนี้ แล้วก็ set U R L เป็นอันนี้ อันนี้ก็เอามาจาก config นั่นแหละนี่ จริงๆ แล้วเดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดให้ดึงค่านี้จาก config แทน แทนที่จะเป็นการไป set hard code อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่า hard code นี่ เพื่อให้มันใช้งานได้ โอเค แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นฟังก์ชันนี้ return ค่า J D B C template ออกไปนะ แล้วก็เอาค่า data source ไปเซตให้มัน โอเค ทีนี้ตัวนี้มันแดงๆอยู่นะ เรา import ตัว data source จาก javax.sql มา นี่ใช้ตัวนี้ ทีนี้เราลองไปรันดูที กด เอฟ ห้า ยังติดฮะ ยังไม่ได้เหมือนเดิม ทีนี้กลับไปที่ไฟล์ database config อ่ะ เราลืม เราต้องสั่งใส่ bean ให้มันด้วย เพื่อให้ตัว Spring มันเป็นคนทำให้นะ ใส่ annotation bean ให้ทั้ง สอง ฟังก์ชันเลย มันจะได้ทำให้อยู่เบื้องหลังนะ โอเค อ่ะ รันใหม่ start ขึ้นแล้วเห็นไหม ทีนี้ลอง เอฟ ห้า ดู กดยิง เราได้ข้อมูลจาก database มาเลยเห็นไหม อันนี้ใน database ผมเป็นอย่างนี้นะ มีอยู่สอง row ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิด นี่ แล้วผมก็จะไปเปิด database ที่เก็บไว้ที่ drive C นะตัวนี้เราเข้า browse data เราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลอยู่ สอง อันนะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนอะไรสักอย่างอ่ะอย่างเช่น doc description นะ เราลองใส่ค่าลงไป อย่างนี้ แล้วเรากด apply ตึงก็จะได้ค่าอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เราลองไปยิง A P I ใหม่ได้ไหมอ่ะ doc description เรายังเป็น null แฮะเพราะอะไรไม่รู้ อ่า เราลองไป execute ตรงนี้ดู select star from doc เอ๊ก็จำเป็นต้องเป็นค่านี้ละสิ doc description นะ doc description เราไม่เปลี่ยนค่าใช่ไหมเพราะอะไรตัวนี้ controller นะเราลองประกาศว่าตัวแปร data อย่างนี้ แล้วเรา return data ออกไป แล้วเรา break point ตรงนี้นี่ เพื่อดูเราลองยิง อ่ะหลังจากยิงเราจะได้ array list มา และข้างในก็จะมี key กับ value นะ ดูยากนะ debug อย่างนี้ อ่ะ ได้สีใช่ไหม doc caption ตัวไหนนี่ นี่ตัวนี้ อ่าได้ value มาเป็น null เนาะทำไมล่ะทำไมเป็น null เพราะว่า database เราก็เพิ่มไปแล้วนี่ ผิดพลาดอะไร อันนี้รันแล้วไม่ null นะ ทีนี้เราลองใช้อย่างนี้ดีกว่า ใช้เป็น update label นะ doc แล้วก็ set doc description where doc id เท่ากับ สี่ แล้ว doc description เราจะเซตให้เป็นค่าชอบว่ายน้ำแล้วกัน แล้วเรากด execute ปึ๊บ แล้วก็ตัวที่ ห้า ก็เล่นบอลแล้วกัน อ่าลองกด execute ปึ๊บ แล้วเราลอง select ดูนะนี่อืม ดูในนี้ได้นะ ทีนี้เรามาลองรันผ่าน ผมลอง refresh ก่อน ก็ลอง execute อีกรอบ อ่ะ มาแล้วเนาะ เออ เห็นไหมแปลกไหม คือไอ้ SQLite อย่างว่านะมันเขาเป็นโปรแกรมที่แบบเขาทำมาให้เราทดลองใช้แอปเล็กๆนะ ไอตัว ยู ไอ ของเขาอาจจะมีบั๊กก็ได้นะ แต่แค่เราอัปเดตผ่าน Browse Data ใช่ไหม แล้วเราเลือกค่าตรงนี้แล้วเรากด apply มันไม่ได้เนาะ ผมไม่รู้ผมทำผิดหรือว่าแอปเขาบั๊กนะ เพราะผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ ยู ไอ พวกนี้ของตัว SQLite นะ ทีนี้เรามาใช้เป็นคำสั่งกันดีกว่านะ เวลาเราจะอัปเดตจะอะไร เราจะได้ทบทวนภาษา เอส คิว แอล ไปในตัวด้วย แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเราสร้าง เอ พี ไอ มาแล้วอ่ะ เรามาอัปเดตผ่าน เอ พี ไอ แล้วอาจจะไม่ได้เข้ามาในนี้สักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน